ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยนะครับ ผมอนุชาประธานนะครับมานั่งทำหน้าที่คนเดียวคราวหน้าคุณอาลีมานะครับแล้วก็ ก็คงจะมีอะไรหลากหลายมากขึ้น แต่ว่าในระหว่างที่ผมมาก็ผมก็เป็นพระเอกคนเดียวไปก่อนนะครับแล้วก็ พี่น้องมีอะไรก็คลายทุกข์มาไว้ที่ผมบ้างก็ได้นะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขกันทุกๆวันแหละครับแล้วก็มีความคิด ที่มีสมาธิในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนี้แล้วก็ทำหน้าที่ประชาชนและก็พลเมืองที่ดีของสังคมนะครับ ช่วงที่สามของรายการก็แน่นอนครับก็ต้อง ฝากในเรื่องของเสื้อผ้าสินค้าของ Hammer นะครับคือจริงๆพวกเรามีสินค้าของพวกเราเนี่ยนะครับแต่มันมันคงไม่มีในตลาดที่ใดไม่ว่าจะเป็นเสื้อเนี่ยนะครับเสื้อวันนี้ก็ยังคงเป็นรุ่นสีฟ้าเพราะว่าผมถือว่าอยู่ในเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรุ่นแม่ของแผ่นดินอยู่นะครับแล้วก็จะมีเทปมีซีดีมี ดี วี ดี หลายอย่างนะครับที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สั่งจองหรือว่าสั่งซื้อโดยตรงกับ Hammer ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือว่าจะเข้าไปชมกันสดๆก็ได้นะครับด้วยคือไปดูกันแล้วก็ไปซื้อกันเลยกันนะครับที่ Hammer Shop และร้านอาหารซึ่งอยู่ที่เพชรบุรีซอยเจ็ดนะครับ ผมพูดถึงร้านอาหารไม่ใช่เป็นร้านอาหารที่แบบโอ้ใหญ่โตติดแอร์นะครับแต่เป็นร้านอาหารก็เป็นห้องแหละครับเป็นร้านอาหารที่สามารถเข้าไปนั่งกินกันได้ก็จะเป็น อาหารมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยผมจะบอกไม่ได้แต่ไม่ใช่เป็นอาหารใหญ่โตอะไรหรอกครับแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราสามารถเข้าไปแล้วก็ไปพบกับ สินค้าของ Hammer ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นสบู่ของ คุณอาลีด้วยนะครับอาลีเอสสบู่โสมหรือว่าสิ่งอื่นใดแต่อย่าลืมนะครับยังไงก็แล้วแต่ยังต้องช่วยสนับสนุน เอ เอส ที วี กันในทุกๆด้านนะครับเพราะว่าทีมงานต่างๆหรือว่าการที่เราจะมีข่าวสารการที่จะผลิตรายการออกไปได้เนี่ยน้องๆทีมงานทุกคนต้องเหนื่อยครับแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นขอบคุณจริงๆกับทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกันสนับสนุน เอ เอส ที วี มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ยังขอความร่วมมือในการที่จะสนับสนุนกันต่อไปนะครับแล้วก็พวกผมเองแล้วก็ผมเชื่อว่าในทุกๆทีมงานไม่ว่าตั้งแต่พี่สนธิลงมาจนถึงทุกๆคนพร้อมที่จะทำหน้าที่พร้อมที่จะให้สิ่งดีๆ พร้อมที่จะเสี่ยงอยู่กับพ่อแม่พี่น้องในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นอยากให้ช่วยกันครับแล้วก็ สายใยสัมพันธ์รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเนี่ยปกติแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าตอนนี้อากาศฝนฝนมันก็ค่อนข้างจะ เพี้ยนไปเพี้ยนมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไข้เลือดออกค่อนข้างจะเยอะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของแหล่งน้ำครับ เรื่องของแหล่งน้ำที่จะเกิดขึ้นในฤดูฝนแล้วมันจะมีน้ำขังอยู่ต้องช่วยกันทำลายบ้างก็จะดีนะครับคือ ตามบ้านเราต่างๆเนี่ยครับที่เป็นซอกมุมอับบ้างอะไรบ้างแล้วมีน้ำขังไม่ว่าจะเป็นในในถังหรือฝาหรืออะไรที่เราหงายไว้ในกระป๋องกระป๋องต้องคอยหมั่นดูหน่อยนะครับช่วงนี้ ยุงลายค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ผมเดินทางไปขนาดว่าไปที่ทางใต้มานะครับก็มีเยอะมากครับยุงลายในหลายๆจังหวัดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูแลในเรื่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ลูกหลานก็เห็นเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับเห็นเป็นไข้เป็นอะไรกันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องดูแลกันใกล้ชิดครับต้องยอมรับครับว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันก็พัฒนาการไปแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นพิษอยู่ในมลภาวะในธรรมชาติที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมนี่ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นจะทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างเชื้อโรคนั้นมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดมากมายก่ายกองเลยครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกัน ให้ดีๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลดูแลสุขภาพได้ดีแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันก็จะดีตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับผมว่าไปชมเวลาละหมาดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ ทีนี้เราก็ชมเรื่องของเวลาละหมาดในวันพรุ่งนี้ไปแล้วนะครับในวันรุ่งขึ้นของพี่น้องมุสลิมนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่อเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมของของเราที่อยู่ที่นั่นนะครับก็ต้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์จงประทานแต่ทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็พี่น้องพันธมิตรที่อยู่ที่ แอล เอ หลายๆคนครับก็ต้องมีภารกิจอยู่เรื่อยเลยครับเพราะผมว่าคุณแท็กซิเนต้าเนี่ยเขาจะต้องพยายามเข้าไปเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็ในข่าวคราวที่เป็นกันอยู่แล้วก็คือหากันอยู่ในเรื่องของที่มี ว่ากันว่าเป็นอัลกออิดะห์ ปลอมมั่งอะอยู่ภาคใต้เป็นคนไทยมันไม่ได้อยู่ในไทยแน่นอนไม่ได้ถ่ายในไทยแล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวที่ผมเชื่อว่า ทักษิณก็กลัวนะครับแล้วกลัวแล้วก็มันจะไปกระเทือนกับหลายๆประเทศได้นะครับ อัลกออิดะห์มันก็จริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่า ถ้าเราคิดจริงๆอ่ะคุณทักษิณเองก็ทำร้ายกับพี่น้องมุสลิมมาค่อนข้างเยอะในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ทำร้ายประเทศไทยด้วยในทุกๆเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณครับที่หลายๆคนพยายามที่จัดการคนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับผมเองนั้นก็ บางคนไปที่ไหนมาไหนเนี่ยหลายคนก็แซวกันนะครับแซวว่าอ้าวไป ไปใส่หน้าไปถือปืนไปอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับจริงๆแล้วพวกผมหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าจริงๆ พ่อผมเป็นคนปากีไงครับแล้วก็บ้านก็อยู่ทางลาฮอร์ครับแล้วมันก็จะอยู่ติดชิดกับเขตรอยต่อระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถานนี่ถ้าเกิดว่าเวลาถ้าเกิดว่าผมได้เดินทางไปจริงๆพวกผมไปอยู่ที่นู่นแล้วได้แต่งชุดแบบนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเป็นภาพออกมานี่คงจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับจริงๆชุดพวกนั้นมันก็เป็นชุดที่พวกผมก็แต่งกันปกตินะครับบางทีเราก็จะต้องแต่งเวลาที่ไป ละหมาดบ้างอะไรบ้างแต่ต่อมามันก็เปลี่ยนไปง่ายขึ้นอะไรขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่ คนจะต้องมองเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะจริงๆเวลาที่ไปที่ไหนหรือว่า หน่วยราชการของไทยเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจในแฮมเมอร์เท่าไหร่หรอกครับถ้าเกิดเป็นรัฐบาลของทักษิณเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจพวกเราก็ยังจะดูว่าพวกเรานั้นมีพี่น้องเป็นเป็นพวกขบวนการบ้างละเป็นอะไรบ้างละเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นพวกภาคใต้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับจริงๆแล้ว ถ้าไม่ไม่ต้องมาดูว่าเป็นมุสลิมหรือไม่หรอกครับ คนเราถ้าเป็นคนดีไม่ดีคนชั่วคนไม่ชั่วอะไรในทุกๆศาสนาในทุกๆสังคมในทุกๆประเทศในทุกๆชุมชนผมว่ามันมีทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับก็อยากจะให้ สิ่งไม่ดีนะครับผมรู้เชื่อว่าอะไรที่มันเลวร้ายครับผมอยากให้สิ่งเลวร้ายนั้นมันหมดไปจากโลกใบนี้นะครับแล้วก็จะให้โลกใบนี้มันหมดสันติภาพมันมีแต่สันติภาพทั้งโลกคงเป็นไม่ได้เพราะว่าไอ้คนที่ไม่ดีมันจะมีอยู่อีกเยอะมากมายนะครับวันนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องนี้บ้างนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลายเรื่องหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าใครเป็นผู้ก่อแล้วก็ จะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับ เอาละครับตลอดทั้งชั่วโมงวันนี้ที่ผมมาคนเดียวนะครับก็พยายามที่จะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังกันแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็จะเน้นในเรื่องของความรักความสามัคคีเรื่องของหน้าที่คนไทยที่จะต้องดูแลแผ่นดินใบนี้แหละครับ แล้วก็สำหรับ วันนี้นะครับช่วงท้ายรายการเนี่ยผมก็จะให้ฟังเพลงครับจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะร้องสักเพลงแล้วมีเวลาเหลือก็จะได้เปิดเพลงจริงๆอยากเปิดเพลงของคุณจ๊อบอีกเพลงที่มาร้องไว้ถ้ายังมีอยู่นะครับผมก็อยากจะใช้เพลงเอาลูกเอาก็หมายถึงว่าเพลงนั้นก็เขียนไว้ดีครับไม่อยากให้เด็กเกิดมาแล้วอยู่ในเรื่องของโกงกินบ้านกินเมืองแล้วก็เอาเยี่ยงอย่างจากนักการเมืองที่ไม่ดีเอามาใช้ในชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็จะต้อง แก้ไขกันไปเรื่อยๆครับเรื่องของการคอร์รัปชันการอะไรอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ที่จะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมขอให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับที่ออกมาทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำออกมาเพื่อจะสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาและเพื่อจะพยายามจะบอกว่าเราจะต้องช่วยกันทำให้สังคมไทยนั้นดีผมถือว่าทุกคนทำหน้าที่ให้แผ่นดินเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นกำลังใจจากหัวใจจริงๆครับและแน่นอนครับเมื่อมีอะไรผมเป็นคนหนึ่งและก็ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนในประเทศไทยพร้อมที่จะทำหน้าที่ของคนไทยเราพร้อมที่จะทำให้สังคมไทยนั้นดีเพื่อลูกหลานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท้ายๆ ก่อนที่จะไปฟังถ้ามีเวลาเหลือแล้วก็ค่อยฟังเพลงคุณจ๊อบนะครับถ้ายังมีอยู่แต่ก่อนที่จะถึงเพลงนั้นผมก็จะต้องร้องเพลงให้กำลังใจกันสักหนึ่งเพลงก่อนนะครับก็คือเพลงกำลังใจให้คุณเพลงนี้ผม ร้องตั้งแต่เริ่มขึ้นเวทีพันธมิตรใหม่ๆครับก็คืออยากจะให้กำลังใจกับทุกๆท่านคนเราทุกๆคนเนี่ยนะครับเกิดมามันต้องเจอทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีทุกข์สุขคละเคล้ากันไปเพราะฉะนั้นผมอยากให้ ทุกๆคนนั้นเป็นกำลังใจให้กันครับกำลังใจนั้นสำคัญครับเพราะคนเรามีกำลังใจมันจะมีความสู้มันจะมีสมองมีความคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกหลายอย่างนะครับเอาละครับมาฟังเพลงกำลังใจให้คุณนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ฟังเพลงของจ๊อบแล้วไปพบกันในสัปดาห์หน้านะครับ กำลังใจให้คุณทุกๆคนครับ
ในชีวิตมีสองทางเดิน ต้องเผชิญทั้งร้ายและดี บนถนนผู้คนมากมี แต่หารักไม่เจอ เป็นกำ ลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากใครล้มเราก็จะฉุด ให้เธอลุกขึ้นเดินก้าวไป เหนื่อยนักพักกายพักใจ รอโคมทองของวันใหม่เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไมในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ให้คุณ
เอาลูกเอาเอาก็ไป ทำไรก็ได้แต่อย่าไอ้ไกลเดือดร้อนนะ กินลูกกินอะนอนลูกนอนอย่ากินดินกินหินกินทรายอะคอร์รัปชัน มันอันตรายตายไปตกนรกอเวจี ทำลูกทำทำความดี อาชาตินี้มีแต่เจริญเจริญนะ อย่าให้คาด อย่าให้เกินนะเราจงเดินไปในทางซ้ายกลางอ่ะว่าเอาลูกเอาเอาก็ไป เอาใจเข้ามาใส่ใจเรา อย่าเห็นแก่ตัว อย่ามัวเมา ว่าลูกเราวันนี้กำลังเปลี่ยนแปลงอ่ะ สังคมมันมีแต่การแข่งแย่งอ่ะอาคิดแบ่งนั่นสิมึงนี่สิกูอ่ะไอเยาวชนต้องรับรู้จะกอบกู้อนาคตประเทศไทยพวกนักการเมืองคิดไม่ทำไม อย่าคิดทำลายประชาชนเอาลูกเอา เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เถิดพี่น้อง มาปรองดองทั้งตัวและหัวใจ อากินงบประมาณเป็นรัฐบาลอันตราย หยุดทำลายหยุด คอร์รัปชัน เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เธอสิน้อง มาปรองดองทั้งตัวและหัวใจ กินงบประมาณเป็นรัฐบาลอันตราย หยุดทำลายหยุด คอร์รัปชัน ว่าเอาลูกเอาเอาเข้าไป ทำไรก็ได้แต่อย่าให้ใครเดือดร้อนนะ อากินลูกกินอานอนลูกนอนอย่ากินดินกินหินกินทรายอ่ะ อาคอร์รัปชัน มันอันตรายอ่ะตายไปก็ตกนรกอเวจีอาทำลูกทำทำความดี ชาตินี้มีแต่เจริญเจริญ อาอย่าให้คาด อย่าให้เกินเราจงเดินไปในทางสายกลางเอาเอาลูกเอา คิดดีทำดี เอาลูกเอา คิดดีทำดี เอาลูกเอา คิดดีทำดี เอาลูกเอา